อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น จะมีจนก็ต้องตายกลายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างกันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าช้าหรือเร็ว จะหนีอื่นหมื่นแสนในแดนโลก พอย้ายโยกหลบลี้หนีพ้นได้ แต่หนีหนึ่งซึ่งมีชื่อคือหนีตาย หนีไม่ได้ใครไม่พ้นสักคนเดียว ก็กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธร ท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี กราบนมัสการท่านพระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง ครับแล้วก็สวัสดีมายังท่านที่เคารพทุกท่าน ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของ นางสาวปัณฑิตาจิตสุคน ซึ่งทางคณะญาติพี่น้องได้มาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลในการสวดพระอภิธรรม อยู่ที่ศาลา7จนมาถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งสรีระร่างกาย ของนางสาวปัณฑิตาจิตสุคน จะได้อำลาจากโลกนี้ไปในการประชุมเพลิง แต่ก่อนที่จะถึงพิธีในการประชุมเพลิงนั้น ทางคณะญาติพี่น้องก็จะได้มีการประกอบพิธีเป็นบุญกุศลครั้งสุดท้าย ที่จะอุทิศให้กับดวงวิญญาณของนางสาวปัณฑิตาจิตสุคน ก็คือการทอดผ้าบังสุกุล ทางคณะญาติพี่น้อง ได้จัดเตรียมผ้าไว้เป็นจำนวนทั้งหมด8ชุด แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านที่จะได้ทำการขึ้นทอดผ้าบังสุกุลไว้เป็นจำนวนหนึ่ง ครับบัดนี้พร้อมแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีการ จะขอเรียนเชิญท่านที่จะได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับดังนี้ครับ ผ้าในชุดที่1ครับ จะขอเรียนเชิญคุณปิยนุช ผอมเขียวซึ่งเป็นแม่ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ท่านพระปลัดสมบัติสมจิตโตผู้อำนวยการกองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่2ครับ ขอเรียนเชิญคุณสุวัฒน์จิตสุคนซึ่งเป็นลุง ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระสมศักดิ์อุติสโก ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่3ครับ ขอเรียนเชิญ คุณดำรงหล่อพันธ์ซึ่งเป็นลุงได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระประสงค์โชติธรรมโมได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่4ครับ ขอเรียนเชิญคุณวนิสา วิบูลจันยา ซึ่งเป็นป้าได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระวันชัยชยวันโน ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่5ครับ ขอเรียนเชิญคุณครูสิโรชาแสงทองศรี คุณครูชำนาญการพิเศษได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระบรรจบ อัตตทีโป ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่6ครับ ขอเรียนเชิญคุณครูสุภัตราม่วงงาม คุณครูชำนาญการพิเศษ ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ พระอภิชาติอกิญจโน ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่7ครับ ขอเรียนเชิญคุณปาลิตาพุ่มนุ่ม รองผู้อำนวยการสถาบันสิรินธร ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง กาลเวลาย่อมกลืนกินชีวิตมนุษย์ ทุกคนสิ้นสุดที่นี่ กราบเรียนท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ก่อนที่สรีระร่างกายที่ไร้ดวงวิญญาณ ของนางสาวปัณฑิตาจิตสุคน จะได้มาลายกลายเป็นธาตุทั้งสี่ คือดินน้ำลมไฟ กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์ เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกร กระผมจะขอนำเรียนถึงชีวประวัติของผู้วายชน ตามที่ทางคณะญาติพี่น้องได้เรียบเรียงนำมาถ่ายทอดให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบโดยสังเขปดังนี้ครับ นางสาวปัณฑิตา จิตสุคน หรือว่าใหม่ นางสาวปัณฑิตาจิตสุคน เกิดเมื่อวันอังคารที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2550 บิดาชื่อนายสุชาติจิตสุคน มารดาชื่อ นางสาวปิยนุชผอมเขียว มีพี่น้องรวมกันทั้งหมด 3 คนได้แก่ คนที่หนึ่งนางสาว นันทิการแพทอง คนที่สอง นางสาวปัณฑิตาจิตสุคนผู้วายชน และคนที่สาม เด็กหญิงชนิสราจิตสุคน นางสาวปัณฑิตาจิตสุคน กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ที่โรงเรียนมัธยมวัดหนองแขม เป็นนักเรียนที่โรงเรียน วัดหนองแขม เป็นเด็กที่มีความสดใสร่าเริง เป็นคนยิ้มเก่ง อัธยาศัยดี เป็นคนชอบเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยง อาทิเช่นเป็นคนที่รักแมว โดยเฉพาะบลูอาย ชอบช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจ เป็นที่รักของครอบครัวและเพื่อนสนิทมิตรสหายทุกคน การจากไปในครั้งนี้ เกิดอุบัติเหตุกระทันหัน ที่หลังตึกวิริยะพรแมนชั่น เมื่อวันที่ 28 มกราคม 2568 ในช่วงเวลา 16:50 น.อายุของน้องในตอนนี้ 17 ปี การจากไปของนางสาวปัณฑิตาจิตสุคนในครั้งนี้ ได้สร้างความเศร้าโศกเสียใจมายัง ญาติพี่น้องทุกคนเป็นอย่างยิ่ง ท่านที่เคารพทุกท่านครับ ชีวิตและความตายนั้นเป็นของคู่กัน ที่ใดมีเกิดที่นั่นมีตาย ชีวิตของเราท่านทั้งหลาย ล้วนมีการเกิดแก่เจ็บและตาย ย่อมมีการเสื่อมสิ้นไปตามกาลและเวลา ครั้นมาถึงกาลเวลาที่กำหนดแล้ว ก็ย่อมจะแตกสลายไป พระพุทธศาสนาจึงสอนให้พุทธศาสนิกชน พึงประกอบแต่คุณงามความดีให้เป็นนิจ เพื่อความสงบสุขของชีวิตในปัจจุบัน และเป็นที่พึ่งพิงในโลกเบื้องหน้า นางสาวปัณฑิตาจิตสุคน ได้อำลาจากครอบครัวญาติมิตรไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ ท่ามกลางความรักและความอาลัยของทุกๆคน ก็ขออำนาจบุญกุศล และผลแห่งกรรมดีทั้งหลาย ที่นางสาวปัณฑิตาจิตสุคนได้กระทำไว้ในชาตินี้ จงมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย หนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของนางสาวปัณฑิตาจิตสุคน ให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเถิด เจ้าเกิดมาเพราะกรรมนำสิ่งสุข ดีชั่วคลุกชีวิตลิขิตฝัน ยืนสู้โลกสู้ชีวิตด้วยชีวัน แล้ววันนั้นต้องลาลับดับชีวี เรายังคิดถึงอยู่มิรู้หาย แม้ลับกายให้สิ้นทุกข์สุขสดสี ขอกุศลนำดวงใจไร้ราคี สิ้นภพนี้สู่สวรรค์ นิรันดร์เทิน ด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้งจากครอบครัวญาติมิตรทุกคน ครับและช่วงเวลาต่อจากนี้จะขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่าน ได้ลุกขึ้นยืนอยู่ในอาการสงบ เพื่อเป็นการไว้อาลัย ในการจากไปของนางสาวปัณฑิตาจิตสุคนเป็นเวลาช่วงขณะหนึ่ง ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับเชิญนั่งครับ ครับแล้วก็มาถึงผ้าในชุดสุดท้ายที่ทางคณะญาติพี่น้องได้จัดเตรียมไว้ แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณครูสุรนาถ ลือสิริวัฒนาคุณครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดหนองแขม ได้เป็นประธานในการขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายฆราวาส ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้เป็นประธานในการขึ้นพิจารณาพระไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์ ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับและขอเรียนให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบนะครับ ในการปฏิบัติขึ้นวางดอกไม้จันทร์บนฌาปนสถานนั้นขอให้ท่านเดินขึ้นทางบันไดด้านข้างของฌาปนสถาน วางดอกไม้จันทร์ที่ด้านหน้าหีบศพด้านบนและเดินลงทางบันไดด้านหน้าด้านเดียวนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญทางคณะญาติพี่น้องของผู้วายชน ได้มาพร้อมกันที่บริเวณบันไดด้านหน้า เพื่อแจกของชำร่วยและขอบคุณในน้ำใจของท่านที่เคารพที่มาร่วมงานในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันครับ ดินจะกลบลบกายวายสังขาร ไฟจะผลาญชีพให้มลายสูญ แต่ความดีที่ทำไว้ได้ค้ำคูณ ย่อมเทิดทูนแทนซากที่จากไป ขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่านขึ้นวางดอกไม้จันทร์ได้เลยนะครับ แล้วก็ขอให้ท่านได้ปฏิบัติตามที่ได้กล่าวไปแล้ว ครับทางคณะญาติพี่น้องทุกคน ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของ นางสาวปัณฑิตาจิตสุคน หากแม้นว่าทางคณะญาติพี่น้องทุกคนได้มีการต้อนรับ กับบรรดาท่านที่เคารพ ตั้งแต่คืนสวดพระอภิธรรมจนถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายนั้น อาจจะมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปบ้าง ทางคณะญาติพี่น้องทุกคนต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ทางคณะญาติพี่น้องทุกคนไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทน นอกจากของชำร่วยเล็กน้อยและคำขอบคุณ แต่หากว่าท่านที่เคารพทุกท่าน มีสิ่งใดที่จะให้ทางคณะญาติพี่น้องของผู้วายชนได้ช่วยเหลือบ้างก็ขอให้บอกกันนะครับอย่าได้เกรงใจ วันนี้เราท่านทั้งหลายที่ได้มาประชุมพร้อมกันในสถานที่แห่งนี้ ก็เพื่อที่จะได้มาส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักที่ได้จากท่านไป ก็ถือว่าวันนี้ทุกท่านได้มาทำหน้าที่ของทุกท่านถูกต้องแล้ว หน้าที่ที่ว่านั้นก็คือหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรกัน บางครั้งบางท่านก็อาจจะรู้จักสายตรงถึงผู้วายชน บางครั้งบางท่านก็อาจจะรู้จักทางคณะญาติพี่น้อง แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่วันนี้ท่านได้มาทำหน้าที่ ในการที่จะมาส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จัก นะครับก็ถือว่าวันนี้ท่านได้มาทำหน้าที่เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ครับอีกสักครู่หนึ่งเมื่อเสร็จสิ้นจากการวางดอกไม้จันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีในการเคลื่อนศพของนางสาวปัณฑิตาจิตสุคน เข้าสู่เตาเผาศพ ทางด้านบนก็จะได้มีการประกอบพิธีหน้าเตาก่อน อย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็ ทางญาติพี่น้องทุกคนอย่าได้ขาดในพิธีนี้นะครับได้ขึ้นไปด้านบน เพื่อไปประกอบพิธีในการส่งร่าง พร้อมทั้งท่านที่เคารพทุกท่าน หากว่าวันนี้ยังไม่ติดงานที่ไหนยังไม่รีบกลับ ก็ขอเรียนเชิญท่านได้ขึ้นไปด้านบน เพื่อไปส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักกันอีกสักครั้งให้ถึงเชิงตะกอน ครับวันนี้ทางคณะญาติพี่น้องทุกคนต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายเป็นอย่างสูง มาณโอกาสนี้ครั้ง ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ ครับแล้ววันนี้กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร วันนี้กระผมได้เอื้อนเอ่ยรายชื่อนามสกุลได้อ่านชีวประวัติของผู้วายชน อาจจะมีข้อความใดรายชื่อใดนามสกุลใดที่อ่านผิดพลาดพลั้งไปต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย และก็ต้องขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลายนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่าน ครับวันนี้ก็ต้องขอยุติ การใช้เสียงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านที่เคารพทุกท่าน วันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ
อันนี้เปียกไม่เอาเปียก เปียกจุดไม่ค่อยติด เย็นอ่ะจะง่วงแล้วอ่ะ จะหลับ
ข้าพเจ้าขอบูชาคุณพระยาพุทธาและคุณเจ้าเตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ณเตาลูกนี้ ข้าพเจ้าขออนุญาตนำศพของนางสาวปัณฐิตา จิตสุคนธ์ อายุ 17 ปีมาเผาณเตาลูกนี้ขอท่านจงได้อำนวยพรในการเผาภายในราบรื่น จะได้เกิดเพศภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงแก่ข้าพเจ้าและบริวารด้วยเทอญ กายนะวาจายาวาเจตสาบัดนี้ข้าพเจ้านายณัฐพงษ์ สุพรรณ เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานพระอุดมรังสี รับหน้าที่ในการคลายสะกดดวงวิญญาณที่ได้ตรึงเอาไว้ บัดนี้ขอปลดปล่อยดวงวิญญาณของท่าน ตัดด้วยนะโมตัดตัดด้วยนะโมตัสสะ
แรงหน่อยออกแรงหน่อย
แม่อย่าเข้ามาบอกเลย
ไม่ไหวลงพาแม่ลงไปพาแม่ลง
อ่ะพี่สาวมายายกับพี่สาวมาเดี๋ยวเข้ามา
พาแม่ลง
มา
อ่ะดู ไหวแล้วมา ทันไหมนะ
อ่ะที่เหลือเพื่อนๆเหยียบเข้ามาเหยียบเข้ามาอย่าเดินตัดผ่านตรงกลางนะ
เดี๋ยวก็มา ไม่ต้องห่วงพูดเลยบอกมาไม่ต้องห่วงนะ
ขยับเข้ามา ซ้ายขวาขยับเข้ามา
เดี๋ยวจะดูแลแม่กับพ่อ
เธอจะดูแลแม่กับพ่อ
ไม่ได้ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์บอกเขา
เขาจะทำดีๆไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ จะ
เกิดชาติหน้าฉันใดเป็นพี่น้องกันใหม่นะบอกเขา
อย่าขวางทางนะ
เกิดชาติหน้าฉันใดเป็นพี่น้องกันใหม่นะ
อย่าขวางทางตรงกลางอย่าเดินตัดผ่านนะ
เวรใดกรรมใดห่วงใดที่เคยมีกันอยู่เมื่อครั้งยังมีชีวิตบัดนี้ขอให้ขาดจากกัน ตัด ตัด
ไหวไหม
ตัด
เอาไว้ไหนยายนี้ไปไหน
แป๊บเดียวแป๊บเดียวยายแป๊บนึง
ตัด ตัด
เข้ามาใกล้เข้ามาตรงนี้
อ่ะพี่รีบเดินเข้ามาพี่รีบเดินเข้ามา
มา จับต่อจับต่อด้วยกันต่อด้วยกัน
ก่อนที่จะได้นำร่างของผู้ตายเข้าสู่เตาเผาศพนั้นตามประเพณีโบราณเราก็จะได้มีการล้างหน้าให้กับผู้ตายเสียก่อน น้ำที่อยู่ในกะลานี้เป็นน้ำที่บริสุทธิ์ล้างหน้าให้บริสุทธิ์ผุดผ่องก่อนที่จะได้ไปไหว้เจดีย์พระจุฬามณี ไป
แต่เท้าแตะอย่าลองอย่าลองแตะแตะ
แต่ครับแต่อาจารย์ไว้แต่
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกายะสิทธิตถาคโต
จับต่อกันไว้นะ
จับต่อกันนะจับต่อ
สุขติสุขติสุขติเทิน
หมดแล้ว
เรียบร้อยครับปล่อยมือครับ
เอาลงมาจันทร์ หยิบดอกไม้จันทร์นะเดี๋ยวเขาเอาดอกไม้จันทร์ให้เลยให้หยิบใครหยิบมาเนี่ยจะส่งไปกันนะแล้วไอ้ฐานจุติจุตังอาหังจุติเอาใส่ลงหยิบดอกไม้คนละดอก
จุติจุตังอรหังจุติ
ไอ้ฐานจุติจุตังอาหังจุติแล้วใส่ลงเลย ยายพี่ยายครับหยิบครับ หยิบเองเลยลูกเดี๋ยวส่งไปกันนะหยิบเองหยิบเองไอ้ฐานจุติจุตัง
ไม่สำอางให้เหรอ
ดู นี่อะไร ขวดแล้วอ่ะข
ไม่ในกระเป๋าหนึ่งขวด
วดน้ำหอมอ่ะ
แก้วบอก
ขวดแก้วไม่ได้นะ
ใส่เลยครับจุติจุตังจุติ
ไม่ในกระเป๋าดำ มีกระจกอยู่
โอ้โหบานเลยเอา
นี่บานเลยน่ะ
ไว้ทั้งกระเป๋าเลย
เอาไป
ใส่ไม่ได้ใส่ระเบิด
ยายครับยืนเลยยืนเลยสุดท้ายลงครับส่งหน่อย
มาครับมาต่อแถวทางนี้ครับมาต่อแถวทางนี้
มาดูลงลูกไหลลง พี่สาวต้องจับต่อจับไว้นะจับต่อไว้จับต่อไว้ ไปอยู่ไหม
ที่เหลือจับต่อไว้นะจับต่ออาจารย์ไว้
จับต่อครับจับต่อกันนะ
ญาติพี่น้องครับทำพิธีส่งร่างด้วยกันนะครับปโตเมตังพระชีวินังสุขโตจุติจิตตเมตังนิพพานังสุขโตจุติ
เอาพ่อตรงหน่อยพ่อเอาไปตรงเดินเข้ามาเลยตรง
จับมือครับจับมือ จับมือ
เอาไปแต่ไว้แต่ไว้แต่จับต่อเลยครับแต่นะตรงนี้หน่อย
แต่
แล้วแต่ว่า
ตักไว้
ถึงแล้วครับ
ได้เลย ไม่มา เขา ไปจับตัวด้วยกันว่าตามเขานะ
อ่ะตั้งใจนะว่าตามนะ จุติจุตัง
จุติจุตัง
อรหังจุติ
อรหังจุติ
โยนไปแล้วโยนไปเลยโยนไปเลยโยนไปเลยโยน
ใส่ลงเลย โยนเลยโยนเลยโยนเลย
เดินออกเลยเดินออกเลยหันหลังหันหลังเลยลงหันไหลลงลง
ที่สอง
ลง ที่เช้านะ ไปที่นี่
อวสุรตุเตสาลิเลมังสังโลหิตัง อุกาสะนะคงคา
ขยันจริงเลยนะ
พอแล้วพอแล้วมันออกแล้ว